ต้องอธิบายสภาวะให้ฟังให้ละเอียด ตอนเมื่อคืนก็พูดถึงเรื่องหัวข้อแล้วการปฏิบัติจนถึงความพ้นทุกข์ได้ มันต้องใช้เวลา เพราะการที่จะถอดธรรมะออกมาพูดเนี่ยมันต้องเป็นธรรมชาติ เราทุกคนถ้าปฏิบัติไปมีสภาวะที่มันถูกต้อง มันต้องมาพิจารณาเรื่องของกายให้มาก จะเห็นในสติปัฏฐานสี่นี่ชัดเจนและจะรู้ละเอียดจนมาวางกายได้คือเห็นเป็นความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์แปรปรวน เห็นว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เป็นของเรา มันจะคลายวางได้ระดับหนึ่งทุกข์ก็น้อยลง สติเริ่มระลึกได้การใช้ชีวิตประจำวันมันจะรัดกุมเข้าไปหมด มันละเอียดขึ้นมันจะแก้ไขพฤติกรรมของตัวเองด้วย อย่างพฤติกรรมเราเคยอยาก ทำการงานอะไรไม่ค่อยใส่ใจต่อไปมันจะใส่ใจ เพราะจิตมันได้ฝึกหัดขัดเกลาแล้วมีอาหารกินแล้ว มันก็เริ่มแจ้งเริ่มชัดเริ่มปล่อยเริ่มวางไอ้ที่เคยมีความผูกพันมันก็จะคลายลงไอ้เคยมีอุปทานมันก็จะคลายลง ความยึดมั่นก็จะคลายลงเนี่ยภูมิจิตภูมิธรรมของพระโสดาบันนะ เพราะมันเห็นนะ มันรู้มันเห็นนะ อะไรที่มันเกิดขึ้นกับร่างกายอ่ะไอ้ร่างกายเราเนี่ยมันก็อาศัยอาการสามสิบสองนี่ได้มาจากพ่อจากแม่นะ มันก็จะรู้ละเอียด ที่มันมีรูปร่างเกิดขึ้นมามันก็มีอาการสามสิบสองแล้วก็มีธาตุทั้งสี่ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม ธาตุดินก็ไอ้ที่มันเป็นท่อนแข็งๆไอ้เนื้อหนังเอ็นกระดูกเนี่ยเส้นผมเนี่ยเป็นธาตุดินทั้งนั้นอ่ะจะมันรวมกันเป็นกองรูป กองรูปของเวทนาสัญญาสังขารเนี่ยวิญญาณเนี่ย รูปธรรมนามธรรมจิตที่มาปฏิสนธิระหว่างที่แม่ตั้งครรภ์ก็อาศัยกรรมดีและกรรมชั่วที่เคยทำไว้ ถ้าเราเคยทำกรรมดีไว้จิตที่มาเกิดปฏิสนธิไอ้วิญญาณธาตุรู้เนี่ยนามธาตุเนี่ยคือจิตเนี่ย วิญญาณธาตุเนี่ยถ้าเราทำกรรมดีไว้ จิตเราเกิดมาปัจจุบันเนี่ยแม่คลอดออกมาเป็นคนจิตใจเราก็เป็นจิตที่เป็นกุศล ในอดีตถ้าเราเคยทำกรรมดีสะสมสร้างบารมีทำทานบริจาคทานได้มากก็เกิดในตระกูลที่สูงไม่ยากไม่ลำบากถ้าเราไม่เคยทำทานรักษาศีลภาวนา ไม่เคยสะสมอริยทรัพย์ภายในไว้ ก็ไปเกิดกับคนยากคนจน นี่แหละทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วคำสอนของพระพุทธเจ้านี่ชัดเจนมากท่านรู้ละเอียดนะจนได้ทำมาเผยแผ่ มาสอนสาวกของท่านจนสำเร็จจะมารู้ความจริง มันละเอียดมากนะ มันจะเห็นร่างกายจะเป็นทุกข์ไม่เที่ยงความแปรปรวนมันก็ปล่อยวางได้ระดับหนึ่งมันเห็นความเกิดดับมันเกิดในจิตมันดับในจิตมันอาศัยจิตเกิดอาศัยจิตดับไอ้ตัวสติที่มันระลึกได้มันก็รู้แม้แต่จิตนี่ก็ไม่เที่ยงร่างกายนี่ก็ไม่เที่ยงมันเกิดมันดับมันเป็นธรรมชาติของมันพอมันรู้แล้วมันก็วางเนี่ย วางแล้วก็วางกายได้สนิทเพราะเห็นว่ากายนี่ก็ไม่ใช่ของเรา และเห็นเป็นกองทุกข์นะขันธ์ห้าเป็นทุกข์กองรูปก็ทุกข์กองเวทนาก็ทุกข์กองสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ย มันก็มาจากจิตเนี่ยจิตที่ไม่ได้ขัดเกลาอ่ะไม่ได้มีสติมารักษาใจมันก็ทุกข์เห็นอะไรก็เป็นของเราร่างกายก็ของเราเนี่ยแหละแต่ภูมิจิตภูมิธรรมของพระโสดาบันอ่ะเราไม่มี ว่ามันรู้เห็นความเกิดดับชัดเจนขันธ์ห้าที่มันทุกข์พิจารณาได้ละเอียดละออจนมันวางได้วางกายได้ ไม่มีความสงสัยในคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยต่อต่อไปมันก็ชัดเจนเข้าไปละเอียดเข้าไปอีกอ่ะจนมารู้อ่ะเวลาที่มันเกิดทุกขเวทนาขึ้นก็อาศัยกายอ่ะเวทนาเนี่ยเวลามันเกิดขึ้นอ่ะสติอ่ะมันก็มาจ่อดูที่จิต จิตที่มันปล่อยวางได้มันคลายลงอ่ะความโลภอารมณ์โทสะเนี่ยความพอใจหรือไม่พอใจอะไรเนี่ย มันก็คลายลงเพราะจิตมันมีสมาธิไปอบรมจิตจิตก็สงบก็อาศัยพื้นฐานจากการเจริญสติใจที่มันร้อนอ่ะอารมณ์โทสะมันเผาเนี่ยมันก็จะคลายลง ความโลภความโกรธความหลงเนี่ยมันจะลดลงมันก็เพิ่มพลังกำลังหมายความว่าองค์ของสติก็จะเพิ่มขึ้นมีพลังมีกำลัง สติเริ่มระลึกได้เร็วเร็วจนมันมันทันอารมณ์ของโทสะ ความหลงอะไรมันก็น้อยลง ความอยากรู้อยากเห็นมันก็น้อยลง ลดของมันอะลดของความโลภความโกรธความหลงเนี่ยมันยังดับไม่ได้แต่มันลดลง ความอยากตัณหาไอ้วิภวะตัณหาอะไรมันก็คลายลงเรียกพุทธเจ้าว่าให้เจริญทุกข์ให้มารู้ว่าอาศัยการปฏิบัติในอริยมรรคมีองค์แปดนี่แหละคือเรื่องของศีลของสมาธิของปัญญานี่แหละปัญญาก็ต้องเห็นชอบก็เห็นอริยสัจสี่ สติก็มีกำลังมีพลัง เพราะสติก็อาศัยพระห้าอินทรีย์ห้าเนี่ยขัดเกลาไปเห็นความโลภความโกรธความหลงเกิดขึ้นในหัวใจอ่ะมันก็คลายมันก็วางเพราะมันเห็นมันรู้ร่างกายก็ไม่ใช่ของเรา ไม่มีอะไรเป็นแก่นสารอาศัยเหตุปัจจัยข้างนอกก็คือตาได้เห็นเห็นรูปหูได้ยินเสียง จมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสความสัมผัสถูกต้อง ตาเห็นอะไรนี่ความอยากมันก็ลดลงเนี่ยภูมิจิตภูมิธรรมของพระสกะนะลดมีแต่ลดองค์ของสติสัมโพชฌงค์ มันจะระลึกได้ สติก็ประกอบด้วยสติธรรมคือสัมปชัญญะความรู้ตัวนี่ระลึกได้ได้รู้ว่าอะไรมันเกิดขึ้นกับกายอะไรมันรู้มันกระทั่งว่ากายนี่ไม่ใช่ของเรา มันละเอียดมากอะเพราะมันทันสติมันจะทีทีทียิบเข้าไปอ่ะมันจะเพียรของมันเองไอ้ธรรมะวิจยะเราคอยสอดส่อง นี่แหละที่มันเกิดธรรมะวิจยะได้ก็อาศัยการฟังธรรมในอดีตพื้นฐานต้องมี ไม่ใช่ว่าไม่มีมีพุทธเจ้าตรัสไว้เลยในมงคลสามสิบแปดนะ มรรคเนี่ยที่เราเจริญปัญญาก็มารู้แจ้งแจ้งในมรรคมรรคก็คือข้อการปฏิบัติของเรานี่แหละเรื่องของศีลสมาธิปัญญาแหละไปก็มาจากอริยสัจสี่มารู้เรื่องของทุกข์แล้วทำอะไรที่มันเกิดจากทุกข์ สมุทัยเหตุแห่งทุกข์มันเกิดมาจากไหนสมุทัยนะมันเกิดจากอายตนะภายในภายนอกนั่นแหละมันไปเห็น จิตมันก็ส่งออกนอกเพราะมันขาดสติ การเจริญสติเราน้อยมันก็เห็น มันก็จะละเอียดเข้าไปก็ไล่เข้าไปตามลำดับขั้นตอนจนมันชัดเจนในอริยสัจสี่นะเห็นแต่ทุกข์เท่านั้นที่เกิดทุกข์เท่านั้นที่ตั้งอยู่ทุกข์เท่านั้นที่ดับไปเนี่ยมันไม่ได้ไปศึกษาเรื่องอย่างอื่นเลยนะ พอมันรู้แล้วอ่ะอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นทางตาทางหูทางจมูกมันก็จะคลายลงลดลงมันก็ไม่เกิดความกำหนัดความใคร่ความพอใจ กามราคะไม่ใช่เรื่องกามอย่างเดียว ก็คือกามคุณ มาจากไหนมาจากรูปตาเห็นรูปเกิดความพอใจไม่ว่าแต่รูปหญิงรูปชายข้าวของ มันทุกอย่างความสัมผัสถูกต้องติดในรถ มันนำมาซึ่งความทุกข์เนี่ยภูมิจิตภูมิธรรมของพระอนาคาเนี่ยเด็ดขาดเลยการกระทบกระทั่งการพูดประชดประชันอะไรมันจะมีเครื่องมาทดสอบหมดจิตใจอ่ะที่มันเคยฝึกหัดขัดเกลามามีสติอ่ะสติจะตั้งมั่นไม่หวั่นไหว กระทบกระทั่งสักเท่าไหร่จิตเนี่ยพอมันได้สติแล้วอ่ะไอ้ความดำริออกจากการพยาบาทคือไม่มีความพยาบาทไม่มีความอาฆาตนะ ในภูมิจิตภูมิธรรมของพระอนาคานี่ละเอียดมากนะ ภูมิจิตภูมิธรรมของพระโสดาบันเนี่ยกามยังละไม่ได้นะแต่มีขอบเขต ภูมิจิตภูมิธรรมของพระสักกะ ความโลภความกลัวความหลงอ่ะเห็นรู้มันเบามันคลายลงแต่มันยังละไม่ได้แต่ภูมิจิตภูมิธรรมของพระอนาคานี่ละได้ เพราะสติมันเจริญได้ถี่ มาจอดูที่ใจอ่ะ มันแจ้งมันชัดขึ้นมากมันถึงเป็นธรรม ก็อาศัยความภาคเพียรการเดินจงกรมนั่งสมาธิ การทำข้อวัดมันจะเข้มเข้าไปอ่ะมีสติรักษาใจแล้วก็เห็น เห็นอะไร ก็ขัดข้างในอ่ะ อะไรอะไรมันก็ออกไปจากใจอ่ะไอ้กิเลสมันก็ออกไปจากใจ เห็นพวกนี้ไม่เที่ยงก็เห็นอารมณ์พวกนี้เกิดแล้วก็ดับไปมันจะคลายเข้าไปพออารมณ์พวกนี้ดับไปพวกกามราคะดับไปทีนี้มันจะติดสุขนะติดสุข มันละเอียดมากนะอรูปราคะนี่มันละเอียดทีนี้มันมีฐานพระโสดาสกทาอนาคาเพิ่มสังโยชน์ไปอีกห้า ก็อาศัยการเจริญสติทำข้อวัดมันไม่ติด อารมณ์ทั้งรูปธรรมนามธรรมเนี่ยมันไม่ติดมันเกิดแต่มันเกิดนะสภาวะพวกนี้เกิดหมดนะแล้วเห็นความเกิดดับชัดที่มันไปติดคือมันไปแช่อยู่อะรูปฌานเนี่ย มันไม่ใช่ญาณนะมันเป็นรูปฌานไม่ใช่ว่าญาณอย่างรู้เป็นฌานเป็นรูปฌานเนี่ยอารมณ์พวกนี้ละเอียดมากควรจะไปลงอันเนี้ยติดสุขอะ สุขเวทนา นี่แหละที่พุทธเจ้าธรรมะให้มีข้อวัดเราทำอะไรมันจะติดดีอะ ทำอะไรก็ต้องทำให้ดีดีแล้วก็ติดเนี่ยอารมณ์พวกนี้มันทุกอย่างเลยนะที่เรามาทำข้อวัดนะดีหรือไม่ดีอ่ะให้รู้ รักษาจิตอะไรที่มันเกิดขึ้นกับจิตให้รู้ให้เห็นแล้วก็ปล่อยมัน พุทธเจ้านี่ไม่ให้ติดเลยนะ ถึงเวลามาทำข้อวัดก็ต้องทำข้อวัดถึงเวลาทำอะไรก็ต้องทำถ้าติดนี่ก็จะติดอยู่นั่นแหละถ้านั่งติดฌานก็เข้าอยู่นั่นแหละมันละเอียดมากอารมณ์พวกนี้ถ้าเรามีสติ ปัญญาเนี่ยมันจะรอบรู้มันก็แก้ไม่ให้ไปติด แก้จิตแก้ใจเนี่ยแก้ที่ไหนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านก็ชี้บอกให้แก้ที่ข้อว่าการปฏิบัติขัดเกลาของเราเนี่ย ถ้ามันหย่อนยานนะก็ต้องเข้ม หลวงปู่มั่นเนี่ยท่านพูดเลยนะ ท่านติดสมาธิท่านไม่นั่งสมาธิตั้งสองสามเดือนนะท่านจะเดินจงกรมทำข้อวัดตอนนี้ฉันเนี่ยเอาจิตเขียนธรรมะ เสร็จก็ไปเผาก็ต้องดูว่าตัวหนังสือมันมีหัวแบบไหนเขียนใช้ขนาดนั้นเลยนะแล้วก็ดูเวลา พอถึงเวลาก็มาทำข้อวัด มันจะแช่พอนั่งปุ๊บมันจะแช่แม้แต่เดินมันอารมณ์มันเกิดความสุขสติจะทียิบเลยแหละรักษาใจอะ จ่อไปที่ใจอย่างเดียวเห็นอารมณ์พวกนี้เกิดขึ้นเพื่อเพียรละเลยล่ะ นี่แหละในโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการเนี่ยอย่าเพียรละ อยู่ในประธานเสียมันละเอียดมากมันก็ติด เขียนในตัวหนังสือเขาย่อแบบไหนเขาทำอะไรยังไงอ่ะก็เขียนให้มันได้อย่างนั้นแล้วก็เอาไปเผาทิ้ง มันก็ยังมีรสของมันอยู่อีกรสของมันละเอียดมากอ่ะ สติเนี่ย มันก็จ่อไปที่จิตก็เห็น ไอ้ปัญญาเนี่ยก็ไปรู้ไปเห็นแล้วก็เขียนอีกข้อวัดก็เข้มเข้าไปอีกอ่ะบางทีก็ไม่อยากทำข้อวัดอ่ะบางทีก็อยากอยู่เฉยๆก็มันสุขอ่ะปีติอิ่มอกอิ่มใจกว่ามันจะละได้เนี่ยมันรูปะราคะอรูปะราคะโอ้ยมันละเอียดมากนะอารมณ์พวกนี้นะ สติที่เราเคยเจริญก็จะเริ่มสมบูรณ์ขึ้นมันจะไปเห็นหมดอ่ะไปรู้หมดไอ้มณะเก้าเนี่ยมีอะไรอะไรมันจะรู้หมดอ่ะ มันก็แก้ไปอย่างนั้นละจนพวกนี้ดับ จิตก็ไม่มีความแส่สายไม่มีความฟุ้งซ่านอ่ะ รู้แจ้งในอริยสัจสี่ เนี่ยอวิชชามันถึงดับได้ คืนนั้นทั้งคืนเนี่ยมีแต่ความเกิดความดับทั้งคืนคือรสของมันนะก็ยังมีไอ้ตรวจสอบอีกอ่ะมีมีองค์ธรรมของสติสัมโพชฌงค์ได้แต่สติไอ้นี่ก็ดับไปก็ดับทีหนึ่งหนึ่งก็โอ้ยจิตนี่มันแจ้งสว่างจ้า ตั้งแต่นั้นมามีแต่ความว่างจิตก็เป็นกลาง สองเดือนถึงได้ประหารพอประหารเสร็จเป็นธรรมชาติพอเป็นธรรมชาติแล้วไม่ใช่ว่าไม่รู้เรื่องอันนี้รู้แต่มันไม่เอาเพราะมันแจ้งแล้วเนี่ยถึงพูดได้อะ นี่ก็ถอดออกมาได้นะแต่ภาษาธรรมเนี่ยยังไม่ได้ศึกษามันละเอียดที่เล่าเนี่ยเล่าเรื่องสภาวะให้ฟัง มันต้องผ่าน ก็อาศัยความภาคเพียรจากการมีสติ เจริญทำข้อวัดการปฏิบัติขัดเกลาเนี่ย อันนี้หลักเลยนะ เราต้องเคยฝึกหัดขัดเกลามา แต่นี่มันเกิดไม่รู้กี่ภพกี่ชาติมันซ้อนซ้อนซ้อนกันไว้มันขึ้นสนิมต้องเคาะเอาอะไรเคาะเอาสติเอาปัญญาเคาะให้เราเลือกอยู่กับปัจจุบันเนี่ย ต้องอยู่กับปัจจุบันนะ มันจะไปไหนก็ปล่อยมันไปแต่สติให้รู้ให้ระลึกได้อยู่ปัจจุบันเนี่ยพอระลึกได้ปัจจุบันเราทำอะไรตัวรู้มีอยู่ สิ่งที่ดับไปก็เป็นสิ่งที่ถูกรู้มันก็มีแต่ผู้รู้กับสิ่งที่ถูกรู้ผู้เห็นกับสิ่งที่ถูกเห็น มันก็มีแค่นี้ พอมันเกิดมันดับมันเกิดมันดับสติที่เราเจริญบ่อยๆจนเป็นยวดยานตั้งอยู่ในใจเป็นนิจ มันก็จ่อมาในตรงที่จิตมันเกิดเนี่ยมันก็ดับมา กว่ามันจะดับได้ก็ต้องอาศัยความภาคเพียร สะสมบารมีมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติแต่ละคนกว่าจะได้ทำมาพูดบอกได้เนี่ยก็อาศัยคำสอนของพระพุทธเจ้านี่เป็นหลักเลย นี่แหละที่พระพุทธเจ้าว่าเธอจงมีธรรมเป็นดวงประทีปอย่ามีอย่างอื่นเป็นดวงประทีปเลย จงมีธรรมสอดส่อง ก็ธรรมะของพระพุทธเจ้านี่แหละ พุทธเจ้าค้นพบเห็นความจริงความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาความไม่เที่ยงโลกก็ไม่เที่ยง ไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอน การเกิดการแก่การเจ็บการตายเป็นทุกข์ ก็ท่านเห็นอริยสัจสี่การที่ท่านพ้นทุกข์ได้ท่านก็เจริญในมรรคมีองค์แปดต้องพยายามต้องอดทน การปฏิบัติธรรมอยู่บ้านก็ทำได้ ถึงไม่ได้เต็มที่ก็ได้ทำ ก็เรารู้แล้วเนี่ยไอ้สนิมตรงไหนที่เราต้องไปเคาะก็ต้องมีสติไปเคาะต้องไปรักษาใจอยู่บ้านก็รักษาใจประคับประคองไว้ ต้องเข้มงวดตัวเองถึงเวลาไหว้พระก็ต้องไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิ เนี่ยหลักทำไปอย่างนี้บ่อยๆ ก็มีสติมารักษาใจอะไรมันเกิดก็ปล่อยมันไปแล้วเห็นความเกิดดับ ตาถ้าไปเห็นอะไรมันอยากได้ใจมันอยากได้มันก็อาศัยตาเห็นรูปเราก็แก้ที่ใจอ่ะ พิจารณาว่าควรเอาหรือไม่ควรต้องรัดกุมการใช้สอยจากที่เคยสกปรกต่อไปก็จะสะอาด เนี่ยเป็นการขัดเกลา พอเรามาที่นี่ขัดเกลากลับไปบ้านก็ทิ้งไม่ทำอะไรก็มาขัดมาอีกสติมันก็จะลึกได้ช้าเนี่ยไม่ได้อยู่กับปัจจุบันไม่ได้ต่อเนื่อง การเจริญสติการภาวนาต้องต่อเนื่องจะทำอะไรอยู่ให้มีสติมารักษาใจนี่ก็อยู่กับปัจจุบันนี่เป็นการปฏิบัติขัดเกลา พอเรารู้แล้วรู้ธรรมเห็นธรรมแล้วก็เอาไปปฏิบัติขัดเกลาอยู่ที่บ้าน ต้องรู้ว่าฐานะของเราอยู่ในฐานะไหนอยู่ที่บ้านน่ะเป็นฆราวาสเราก็ขัดเกลาธรรมของฆราวาส อันนี้แหละธรรมก็จะรักษาเราพอเรารักษาธรรม ได้มากได้น้อยตามสติตามกำลังตามปัญญา แต่เราทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆเรื่อยๆเห็นความเกิดดับไปบ่อยๆมันก็จะคลายคลายปัญญามันก็จะแก้ไขไอ้พฤติกรรมเคยหยาบมันก็จะแก้ไข มันก็จะไม่หยาบหมายความว่าปล่อยปละละเลยไม่เคยรู้เรื่องการขัดเกลาทำอะไรก็ทำตามใจตัวเองอยากทำอะไรก็ทำตามใจตัวเอง ทำแล้วก็ไม่เก็บไม่ทำให้เป็นระบบเป็นระเบียบเฉื่อยชา สติอะอยู่เฉยๆเกิดเองไม่ได้ก็ต้องอาศัยความภาคเพียรมีสติ ทำยังไงจะมีสติปัจจุบันเนี่ยเราอยู่บ้านเอาเอาสติมาเจริญในโรงครัวทำโรงครัวให้มันสะอาด สติมันสามารถนะขัดเกลาได้หมดเลยนะขัดเกลาให้โรงครัวสะอาดก็ได้ที่นอนที่อยู่ที่อาศัยบ้านเราอ่ะแล้วก็ขัดใจเราอ่ะไม่ให้ไปเพ่งเล็งโทษคนอยู่ข้างเคียงเขาไม่รักษาก็เรื่องของเขาเรารักษาใจเราอย่างเดียวคือเราเคารพธรรม มันจะมีเครื่องทดสอบโดนกระทบกระทั่งสิ่งแวดล้อมข้างเคียงก็ไม่เอามาเป็นทุกข์ปล่อยมันวาง เราก็อยู่กับโลกที่ผาสุกได้เพราะเรามีธรรมรักษาใจเราให้มันเป็นปกติ เป็นการสะสมสร้างบารมีไป แล้วก็จะอยาก การปฏิบัติธรรมนี่ไม่มีคำว่าอยากถ้าอยากเมื่อไหร่แล้วก็เป็นทุกข์ ให้มีความพอใจได้ขนาดไหนก็ขนาดนั้น มันจะเป็นไปเองถ้าภูมิจิตภูมิธรรมเข้าไปสู่กระแสพระโสดาบันแล้วมันจะภาคเพียรไปเองเพราะบุญเก่าเราเคยทำไว้ เนี่ยแหละ มันเป็นสุตตปัญญามันจะระลึกได้เราเคยฟังธรรมมาเท่าไหร่เท่าไหร่แล้วกว่าจะมาถึงจุดนี้ก็มารู้เรื่องสภาวะนี้มันก็ไม่ใช่เพิ่งมารู้ในปัจจุบันนี้หรอกมันต้องมีในอดีตพุทธเจ้าตรัสไว้เลยอดีตต้องเคยทำมา เนี่ยเป็นเนื้อธรรมของพุทธเจ้าล้วนๆปัจจุบันมันถึงได้ผล ที่เราได้เป็นได้รับทุกวันน่ะเราทำไว้ยังไงปัจจุบันเราก็ได้รับอย่างนั้นน่ะผลมันก็ต้องได้ตอบแทนอย่างนั้นน่ะ ไอ้ความศรัทธาความเลื่อมใสในคำสอนของพระพุทธเจ้าอ่ะเมื่อเรามารู้มาเห็นมาชัดมาเจนแล้วทีเนี้ย มีแต่เคารพธรรมนอบน้อมธรรมอ่ะ ความปรารถนาของเราก็มีแล้วแต่ละคนถ้าไม่มีความปรารถนาความพ้นทุกข์จะไม่ได้มาเรียนรู้เรื่องของอริยสัจสี่เรื่องของทุกข์ จะไม่รู้เรื่องของการดำเนินการปฏิบัติให้ถึงความพ้นทุกข์ไปได้อะมันต้องมีอุปนิสัยปัจจัยตามส่ง ได้ศึกษาในคำสอนของพระพุทธเจ้า และปัจจุบันเราก็เกิดทันยุคที่มีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้นี่เป็นบุญมากนะได้มาเกิดในยุคที่มีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้และคำสอนของท่านก็ยังอยู่ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ศึกษาสืบทอดมา ก็คือสาวกของพระพุทธเจ้าเผยแผ่ เรามีบุญวาสนานะมันจะได้พ้นจากวัฏฏะการเวียนว่ายตายเกิด มันอะไรจะทุกข์กับการเกิดเท่ากับการเกิดแก่เจ็บตายภพชาติเนี่ยหาไม่มีทุกข์มามาก ความหลงความเพลิดเพลินมันก็มาจากไหน ก็มาจากใจเราทีละมันไปหลง ก็ปล่อยจิตปล่อยใจขาดสติมารักษาใจมันเพลิดเพลินแล้วก็เนี่ยมันก็เกิดแต่ความทุกข์เลย พอได้ทำสิ่งที่ไม่ดีมันก็เพลิดเพลินรื่นเริง กรรมมันพาเป็นเพราะในอดีตไม่เคยได้ฟังธรรมไม่เคยได้อยู่ใกล้กับบัณฑิต อย่างทุกวันเรามีความเพลิดเพลินเรามีสติมารู้มารักษาใจได้ นี่ก็อาศัยฟังธรรมจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์มันก็ระลึกได้มันก็ปล่อยมันก็วางคือมันละ นี่แหละมันจะเพียรละ ไอ้กิเลสเราที่สะสมสร้างมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติมันซ้อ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 นกันอ่ะขึ้นสนิมขึ้นลาไปหมดอ่ะกว่าจะขัดออกมาได้เนี่ย ก็ต้องภาคเพียรในการมีสติ ก็อาศัยพื้นฐานของศีลกับองค์ของสติ การเจริญสมาธิมันจะได้สงบ ปัญญาก็มารู้แจ้งเห็นจริง ก็ได้ฐานจากสมาธิปัญญาถึงจะเกิดได้มีสติมารักษาใจใจสงบแล้วมันก็แก้จิตแก้ใจตัวเองได้มันก็คลายออก ไอ้กิเลสตัวไหนเข้ามาบัดเนี่ยสติมันทันมันก็ดับรู้เราไม่เอาเพราะมันเป็นกิเลสเอาไม่ได้ เนี่ยมันต้องไปรู้ไปเห็นนะ ให้เจริญให้รู้ให้ละให้ศึกษา อย่างที่เรามาทำความเพียรปฏิบัติอยู่ทั้งคืนเนี่ยแต่ไม่มีบุญเก่าอ่ะจะมาเดินจงกรมนั่งสมาธิอยู่ด้วยความสงบอย่างเงี้ยมันจะได้ไหม มันจะมีสภาวะอะไรรองรับถ้าเราไม่เคยได้ทำมามันต้องได้เคยทำมาจิตมันถึงสงบใจมันถึงน้อมศรัทธามันก็เลื่อมใส กำลังของสติกำลังของสมาธิกำลังของปัญญามันก็เริ่มจะแจ้งชัดขึ้น อบรมจิตได้อะในตัวขันติความอดทนอดกลั้นเราก็มีแต่ความสู้ นี่แหละการปฏิบัติธรรมมันต้องสละชีวิตเลยแหละ มันจะเป็นเองจิตที่มีพลังมีกำลังจิตที่ไม่หวั่นไหวในโลกธรรมแปด ปัจจุบันเราก็เห็นผลแล้วเนี่ยพากันเดินจงกรมนั่งสมาธิอยู่จนใกล้จะสว่างแล้วนะ ความทุกข์ที่มันเกิดร่างกายอ่ะมันก็เป็นทุกคนเราก็เห็น เพราะอาศัยขันติความอดทนอดกลั้นเนี่ยแผดเผากิเลส เนี่ยไอ้เราเนี่ยร้อนรนออกไปไอ้ตัวแสตัวสายเนี่ยก็มันก็จะคลายออกมันก็จะเริ่มรู้เริ่มชัดขึ้น ก็อาศัยการภาคเพียรอดทน อันนี้แหละก็เรียกว่าบารมี ต้องสะสมสร้างเอา อินทรีย์บารมีแก่กล้ามันก็ถึงจนได้แหละ ขอให้เราทุกคนมีความภาคเพียรรักษาธรรมวินัยก็รักษาข้อวัดการปฏิบัติปฏิปทาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไว้อันนี้แหละประเสริฐที่สุดแล้ว